สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทักทายท่านผู้ชมด้วยไหมน้อยไหมแท้ราคาเบาๆนะคะ ผืนนี้ลายระย้า เป็นไหมน้อย รังสีขาวนะคะ เป็นรังขาวสาวเครื่องแต่ว่าเราใช้ไหมเส้นเล็กผ้านุ่มพลิ้วมากนะคะ พื้นสีดำลายสีทอง ผ้าเด่นชัดมาก สีสวยเด่นเลยค่ะ เนื้อไหมนิ่มมากนะคะ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วทอ3ตะกอเรียบนะคะ พื้นสีดำลายสีทอง สวยงามมากนะคะ ท่านใดถูกใจผืนนี้ทักทายมาได้ 2,450 บาทนะคะ ผ้าอาบน้ำยาเก็บริมเรียบร้อย โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ